เราจะมาทำรีวิวขนมอุกกาบาตนะคะ อันนี้ มันแบบว่าซื้อที่ตามที่ต่างๆได้ค่ะ แต่ว่ามันราคาประมาณเก้าสิบหรือหนึ่งร้อยกว่าบาทนะคะ เราทำส่วนผสมมันเสร็จแล้ว แล้วเราจะให้ดูนะคะ แล้วเราจะชิมให้ดูค่ะ ว่ารสชาติมันเป็นอย่างไร แล้วไปหาตามไปหาซื้อตามได้ที่ เดอะมอลล์หรือว่าตามร้านต่างๆได้ค่ะ เดอะมอลล์บางแคหรือว่าเซ็นทรัลหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ม้วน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 ให้มันเหมือนรูปของมันเลยค่ะ นี่นะคะ รูปของมันม้วนได้จริงเลย แล้วก็จิ้มลงไปเลยนะคะ มันก็เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ชิมเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แต่แค่กินผิดด้าน
นี่นะคะนี่ ข้างในมันจะมีเออคือลูกอมด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนะคะ
ผิดด้านค่ะ
ถ้ามี
มันจะมีเสียงอะไรไหนนะคะ แต่ว่าก็ขอรบกวนเน่นนะคะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่โรงเรียนเรายังไม่ได้กลับบ้านกันนะคะ
เราก็มารีวิวขนมอุกกาบาตนะคะ
นี่นะคะนี่ ขนมอุกกาบาตนะคะ ซื้อได้ทุกที่ ถ้าเราไม่รู้วิธีทำนะคะ นี่นะคะทำตามนี้เลยค่ะ มันจะมีบอกนะคะว่าใส่ซองไหนก่อนอะไรยังไงนะคะ ค่ะวันนี้เราก็
ขอขอบคุณ
ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ เรามาดูการกินเลยนะคะ เราจะใส่แบบไหนก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ หาซื้อได้ที่เดอะมอลล์บางแคหรือว่าตามที่ต่างๆ ร้านต่างๆได้นะคะ เราไปซื้อมาหลายอันแล้วค่ะ เราทำมาสี่ห้าอันแล้วค่ะ สำหรับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย